ทางแบ่งนะครับ ซ้ายนี้ไปอัตตปือนะครับ ไปเมืองสนามไซ กี่หลักไม่รู้ ไกลเติบนะครับ ผมเคยมาแล้วปีกายนะครับ ตรงไปก็จะเป็นเมืองโขงอีก90หลักเลยนะฮะ <laughs> ไกลเหมือนกันครับ เดี๋ยวแวะหากินข้าวเที่ยงก่อนครับ เพราะว่ากว่าจะถึงเมืองโขงนี่ไกลนะ ก็ลักษณะของทางแบ่งนี้มันจะมีแบบร้านค้ามาตั้ง แต่ว่าผมยังไม่หิวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไปอีกมันจะมีเมืองน้อยอยู่นะครับ มีตลาดอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยหากินเอา โอ้ยแดดร้อนแดดแรงมากเลยนะครับ นึกถึงดักจึงขึ้นมาทันทีเลยนะลงมาจำปาสักทีไรเนี่ยนะครับ ลงมาทางปากเซเนี่ย แดดมันสุดๆเลยนะครับ แวะกินข้าวที่หลัก60นะ หลัก60นะครับ ร้านค้าเยอะอยู่นะ กินต้มไก่ หากินต้มไก่ก่อนนะครับร้านเนี้ยก็ได้เวลาลงมือแล้วครับ ต้มไก่ แซ่บแน่นอนเพิ่นว่า แม่ค้าเพิ่นว่าร้านตรงข้ามนี่ขายดีมากๆเลยครับ เอาลงแป๊บเดียวหมด ป้าดปารันตีบ่ขี่ตัวข่อยตี
บ่กี่ตู้วะไปถามมันตีบ่เชื่อ
โอ้บ่ถามแล้วเนี่ยรถนี่แป๊บเดียวเบิดติ
ข้าวเดียวเบิด
คนแถวๆใดมาซื้อนะบัดเนี่ยอ๋อนี่
บ่อืดบ่อืดแถวใดแล้วดูขาเท่าใด
อ๋อเนี่ยร้านค้าคนจีนนะครับเนี่ยก็มาจากจีนเห็นไหมครับ เอามาลงแป๊บเดียวเบิด
เออ
เอ้ยเพิ่นว่าโอ้คักเนาะ แสดงว่าคนมีเงินนะแถวนี้ก็สันเนาะ
เออก็เฮ็ดสวนเฮ็ดนาเฮ็ดหยังแล้วก็ให้ ดาวเบิดซื้อสดก็ได้ดาวก็ได้
ก็ได้เวลาเดินทางนะครับ เป้าหมายอยู่ที่ดอนโขงก็ได้เห็นได้รู้ว่าแถวๆนี้ <laughs> รถไถรถจักรขายดีเนาะ โอ้ ของคนจีนนะครับ
คนจีน
พวกเครื่องจักรพวกรถจักรพวกสินค้าแบบเนี้ย ก็ พ่อค้าจีนก็จะนำเข้ามาจากจีนนั่นแหละครับ มาขาย หลัก 60 นะครับ ร้านค้าเยอะอยู่นะ อันนี้ร้านขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ เห็นไหม คนจีนเขามาทั่ว <laughs> ไปทั่วนะฮะ เขาไม่รังเกียจเงินกีบนะ แล้วที่สำคัญข้อมูลที่ได้นี่คือขายดีมาก โอ้โห เอาลงมาแป๊บเดียวหมดอะ 50 คันแป๊บเดียวหมด โอ้ งงเลย แต่อาจจะเป็นแบบเงินผ่อนนะ เถ้าแก่จีนใจดี ไม่กลัวเบี้ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างนั้น หลัก 60 นี่น่าสนใจนะครับ น่าจะพัฒนาต่อได้อีกเยอะนะครับ ดูพื้นที่แล้วนะฮะ โอเคครับ เดินทาง ระหว่างทางนะครับ ควายแมบน้ำยังมีความสุขเลยนะครับ เข้าเขตเมืองโขงแล้วมั้งครับ เมืองโขงนี่จะยาวหน่อย รถจะน้อยนะครับ เมืองโขงแขวงจำปาสักนี่นะครับ ลาวใต้เนี่ยนะครับ วัวกำลังเล็มหญ้านะครับ เต็มทุ่งเลยโน่นนะ เต็มเลยนะครับ เยอะมากเลย เป็นร้อยตัวนะฮะนะ โอ้โห ฝูงควายแมบน้ำมีความสุขมากครับ นะฮะ โอ้ มีความสุขแท้ <laughs> เนี่ย ระหว่างทางไปเมืองโขงนะครับ โน่นก็เยอะเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นควายนะฮะ ฝั่งเบื้องซ้ายนี่เป็นควายนะครับ น้ำเต็มทุ่งนาแต่ยังไม่ได้เริ่มเอากล้านะครับ ฝูงควายแมบน้ำ ฝั่งขวานี่งัวทั้งนั้นเลย เยอะนะ เป็นร้อยกว่าตัวนะฮะเนี่ย งัวกำลังเล็มหญ้านะครับ เขายังไม่ได้ทำนานะครับ มาระหว่างทางนะครับ ขี่รถผ่านเนี่ย มาเจอเพิ่นขาย กำลังขายเห็ดหยังนี่
เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะบ้านเฮาเนาะ บ้านหยังกันลูก
ห่อข้าว
ฮะ
ห่อข้าว
ห่อข้าว
โดย
หรือห่อเหล้า
ห่อข้าว
<laughs> ห่อข้าวเนาะ <laughs> ผู้ใดไปหามาเนี่ย หึ
แม่
แม่บ่ ลูกบ่ได้ไปติ
ไป
ลูกก็ไป
ลูกก็ไป แม่ก็ไปติ
ได้ผู้ละถุง บอกพ่อติ
เออ ได้ผู้ละถุงเนาะ
ยืนดีๆ ยืนดีๆ อวยหน้าใส่กล้อง
เห็ดอันเผาะน้อยเนาะ ขายจังได๋เนี่ยลูกเนี่ย ถุงเท่าไหร่ ฮะ
ถุง 50
ขายได้จักถุงแล้ว
บ่ทันได้ขาย
ทันได้ขาย
ห่วย คือบ่ได้ขาย
ได้เห็ดสามถุง
เอ๊ะ
รถบ่จอด
รถบ่ได้จอด
รถบ่ได้จอด เป็นหยังรถคือบ่จอด คือบ่กวักมือเอา ฮะ
หานะ
ฮะ
ไปหา
โอ้ บ่ โอ้ เพิ่นว่า จักเพิ่นเว้าหยังก็เมื่อกี้นี่
เพิ่นบ่หันกวักรถ
เออ เพิ่นบ่หันติ นั่นแหละ มันคาแต่นั่งเล่นอยู่ เขาบ่หันน่ะเนาะ โอ้ แม่นบ่
เห็นบ่พอคนเด้อ
เออ แล้วเพิ่นขายบ้านห่อข้าวเฮานี่อยู่เมืองโขงบ่
โดย
แม่น
อ๋อ เข้าเขตเมืองโขงแล้วเนาะ เข้าเขตเมืองโขง อยู่โคก บ้านเฮานี่โคกหลายเนาะ
โคกหลาย
บ่ ยังมีของกินธรรมชาติอยู่เนาะ
ยังมีอยู่
เออ
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
สัตว์ป่า
โอ้ สัตว์ป่าก็มี <laughs> เออ
เอาเบิ่งกล้องนี่ติลูก ยิ้มงามนี่ติ
ยิ้มนะ ชื่อหยังนะ ก่อนที่ไปเนี่ย ชื่อหยัง อีหล่าชื่อหยัง
บอกพ่อติ
ฮะ
ชื่อเปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวหวานนี่บ่
เปรี้ยวจี๊ด
โอ้ย ชื่อหยังมาชื่อเปรี้ยว บักหล่าเด้ ชื่อหยัง
ชื่อหมู
ฮะ
ชื่อหมู
อีหล่าเด้
แป้ง
ฮะ
ชื่อแป้ง
แป้ง
น้องแป้ง
แม่นแล้ว
โอ้ แป้ง เปรี้ยว
น้องเปรี้ยว เอื้อยกับน้อง
เออ อันนั้นน่ะชื่อหยังเกาะ หมู
กับหมูน้อย
โอ้ย ชื่อหมูหรือชื่อหนูเนาะ หนูซิง หนูซิงตาสวด เออ <laughs> ก็อยู่บ้านห่อข้าวนะครับ บริเวณนี้ทางโคกเยอะอยู่นะเนี่ย ขายเห็ดเผาะ บ้านห่อข้าว ห่อข้าว ห่อข้าวนะครับ เขตเมืองโขง แล้วยังมีโคกมีป่าอยู่นะครับ ก็เอามาไปหาเห็ดเผาะแล้วก็มาขายข้างทางครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อช่วยนะครับ ลงแวะถ่ายคลิป แล้วก็ให้เงินเด็กน้อยไปนะครับ เพราะว่าเราซื้อไปก็เอาไม่ได้เอาไปทำอาหารนะครับ มีโคกมีป่าก็ยังมีเห็ดมีสัตว์ป่ามีดอกกระเจียวมีอาหารจากธรรมชาติอยู่นะครับ แต่ถ้าป่าไม่เหลือก็ลำบากแล้วครับต้องซื้อกินอย่างเดียว แถวนี้น้ำดีนะฮะเนี่ยฝนตกเยอะเลยนะครับน้ำขังละ โคกเยอะครับ ยังมีโคกเยอะอยู่ เห็ดก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ จะว่าไปทางมาเมืองโขงนี่นะครับ คือสภาพถนนมันก็ไม่ได้ดีเลิศหรอกครับแต่ว่ามันทำความไวได้นะ <laughs> ขี่รถจักรนี่น่าจะเอา70-80ยังได้เลยนะอันนี้พูดจริงนะครับเพราะมันไม่มีขุมอะนะฮะ แล้วก็รถน้อยนะครับ มันไม่เหมือนแบบทาง ตอนเหนือนะครับขุมเยอะ รถเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่รถน้อยนะครับ รถใหญ่นี่ขับ90 100สบายๆครับ นั่นนะฮะ สภาพก็ป่าโคกเหมือนกับที่มีแถวภาคอีสานอ่ะแถวบ้านผมก็ป่าแถวนี้แหละครับ อากาศร้อนนะ ลงมาจากดักจึงแล้วแบบมาเจออากาศแบบปากเซ แขวงจำปาสักทางติดน้ำโขงเนี่ยโอ้ น้ำตาจะไหลเลยครับ <laughs> เลยวันนี้จะไปนอนดอนโขงนะครับบ้านเมืองแสนนะครับ เนี่ยเขาก็จะมาขายเห็ดเผาะ ไปหามาได้ก็มาขายเห็ดเผาะเนี่ย วันนี้ก็กลับมา จากไร่จากสวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็ดเผาะนะครับ โคกเยอะแถวนี้นะครับ ขายสองข้างทางนะครับเห็ดเผาะ อันนี้ก็เห็ดเผาะ <laughs> แม่เฒ่าขายอยู่นะครับ ก็ มาถึงเขตดอนโขงเขตเมืองโขงแล้วนะครับ แดดร่มลมตกพอดีเลยนะครับบ่าย 3แถวๆนี้เขาจะ ทำถนนสูงหน่อยเพราะว่าดูแล้วมันแบบ น้ำมันอาจจะท่วมหน้าฝนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สูงเลยอ่ะประมาณ2 เมตรได้นะฮะ ถ้าหล่นลงไปก็ไม่เหลือแล้วครับ มีบาดเจ็บนะฮะ ฝนดีนะฮะ เขากำลัง เพิ่งจะเห็นเริ่มเนี่ยเอาก้านะเนี่ย จะเริ่มเอาก้านะครับ น้ำท่าดีครับ เพิ่งจะเริ่มไถ ภาษาลาวว่าไถนาฮุดนะฮะ ไถนาฮุดก็คือไถ กลบหญ้าก่อน เขียวงามตาจริงๆเลยนะฮะ โอ้ลมแรงมากครับเนี่ยฮะมันสูง <laughs> ประมาณ2 เมตรได้มั้งเนี่ย2 เมตรกว่าๆเลยนะ หญ้าเขียวงามเลยนะฮะ อีกสักกิโลก็จะเป็นถึงเมืองโขงแล้วครับ ผมจะเลี้ยวขวาไปดอนโขงนะครับ ไปนอนที่บ้านเมืองแสนนะฮะ ดอนเดชดอนคอนก็ตรงไปอีก13หลัก คอนพระเพ็ง20นะครับ ด่านก็ประมาณสัก30ได้ ตลาดขี้นาคก็ตรงไปนะฮะเขตนี้คือเขตเมืองโขงนะครับ เป็นเมืองเล็กๆครับ ก็ สะพานข้ามโขงนะครับ ไปดอนโขงซึ่งเป็นดอนที่ใหญ่ที่สุดใน ประเทศลาวนะครับ เป็นดอนขนาดใหญ่นะครับ ยาว700 เมตรเองเหรอ อ๋อมันไม่ใช่ความกว้างของแม่น้ำโขงนะครับมันไปแค่ดอนเนี่ย ก็คิดดูไปดอนโขงถึง700นะครับ สาวน้อย ดอนนี้เป็นดอนใหญ่มากๆนะครับ เขาเริ่มไถนาแล้วนะครับ แต่แถวนี้เขาทำนาแซงนะฮะก็ทำนาได้2 ครั้ง เห็นไหมนั่นก็น้ำโขงนะฮะอยู่ใกล้ๆนั่นนะครับน้ำโขงล้อมรอบนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นดอนเหมือนกันนะฮะ มีหลายดอนนะครับ ท่าเรือ01ไปดอนสำโรง ดอนสำโรงฝั่งโน้น นะฮะ สายน้ำโขงโอบล้อม นะฮะ ใครจะไปเที่ยวกัมพูชาก็ได้นะครับสามารถนั่งเรือไปได้แต่ต้องให้คนแบบ คนในท้องถิ่นเนี่ยพาไปนะครับ ในดอนโขงนี่เขาจะทำถนนรอบดอนเลยนะครับผมเคยขี่เล่นแล้วนะ โอ้กว่าจะรอบนี่นานเหมือนกันนะทำไปเล่นไป มันเป็นดอนที่ใหญ่นะครับ ดอนโขงดอนข้าวเม่าดอนแสนอะไรเงี้ยแต่ว่าดอนใหญ่ๆนั้นเลยแต่ดอนโขงมันจะใหญ่ที่สุดนะครับเป็น10 กว่ากิโลล่ะ ความยาวมันนะฮะ ความกว้างเนี่ยประมาณ 4-5 กิโลเลยทีเดียวนะฮะ ดอนโขงเลยเป็นดอนที่คนมีฐานะนะครับทำเล่นไป เป็นเขตคนมีฐานะนะครับ คือเมืองโขงเนี่ยเป็นเมืองที่ ผู้ดีเก่า นะฮะ เป็นเมืองผู้ดีเก่านะครับเมืองจำปาสักเมืองโขงนี่นะครับ ในตัวเมืองโขงตรงดอนโขงตรงนั้นน่ะโอ้เฮือนมีแต่แบบ ดูดีมีสกุลมากอะครับ แล้วก็ธาตุในวัดเนี่ยดูแล้วแบบ มันอลังการอะ มันเหมือนกับเป็นถิ่นที่อยู่ของผู้รากมากดีประมาณอย่างนั้นนะครับ ผู้รากมากดีแดนใต้นะฮะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องห่วงหรอกครับ โอ้ยมางวดนี้เขา ตัดถนนเข้าไปดงตาลโน่นนะโอ้ เปิดหน้าดินแล้วเนี่ยเดี๋ยวว่างๆขี่รถจักรเล่นดีกว่า ตรงนี้นะฮะ ต้นตาลเยอะครับ เขาทำน้ำตาลขายด้วยนะฮะ น้ำตาลจากต้นตาลนะฮะไม่ใช่น้ำตาลจาก อันนี้บ้านหินสิวนี่คือเป็นบ้านที่ดังในเรื่องของการทำน้ำตาลนะครับ วัด ก็สวยนะโอ้ ไม่ขลังมากเลยอะ ในวัดบ้านหินสิวเนี่ยแบบ สิมยังแบบหลังคาเป็นไม้อยู่เลยนะ หินสิวเมืองแสน โอ้สาวน้อยสวยดี ก็ไถนาฮุดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทำนาปีนะฮะที่นี่เขาทำนาได้2 ครั้งนะครับ แล้วก็ชาวนาที่นี่นี่คือร่ำรวยนะครับ ขายข้าวให้กับบริษัทจีนนะครับ ข้าวได้ปริมาณข้าวนี้ปริมาณสูงนะครับ เฮือนใหม่ๆงามๆเยอะนะครับทางโซนนี้นะครับ โอ้แดดแรงมากเลย คือถ้าเขาจะทำนาสบายนะครับ สูบน้ำจากน้ำโขงเข้ามาก็จบแล้วครับ น้ำโขงช่วงนี้มันน้ำโขงมันขึ้นไง สบายสบายแล้วครับ ตลาดเมืองแสนนะครับ บ้านนะเป็นหมู่บ้านนะครับ แต่ชื่อเมืองแสนเฉยๆนะครับ ก็อยู่ในเขตชนบทนะครับ <laughs> โอ้ ร้อนมากเลยอะ ว่าจะหาที่นั่งพักก่อนไปเฮือนพักก็ยัง ไม่เห็นร้านที่จะนั่งได้เลยเนี่ย